โอเคค่ะทุกคนวันนี้โบวี่นะคะสไตล์ชิลๆของช่องโบวี่นั่นเองนะคะ ก็คือจะมาประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสด้วยงบไม่กี่บาททำกันง่ายที่บ้านไม่ต้องไปซื้อตามห้างต้นใหญ่ๆหลายพันมันเปลืองตังค์นะคะ น้องๆก็สามารถทำกันเล่นๆได้ที่บ้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ต้องซื้อบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน นี่วัสดุของเราก็จะมีอันนี้สีเขียวๆนะคะ เดี๋ยวเราลุยกันเลย อยากได้เป็นสีเขียวล้วนมีไหมนะแบบนี้ นี่เราก็ได้สีเขียวแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนเหมาไปเยอะแล้วนะคะ สีเขียวแล้วก็นี่ค่ะ ส่วนสีเงินนะคะ เราก็จะเอามาล้อมรอบนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน พี่เขาช่วยเรานะคะ ขึ้นไปหาให้เราข้างบน อุ้ยแบบนี้หรือว่าแบบนี้ดี นี้มันจะมีดาว
อันนู้นดีกว่าเนี่ย
ตีกลองไหมล่ะ ตึมตึม โบวี่เหมามาหลายร้อยอยู่นะ เพราะว่าเราจะทำต้นยักษ์ มันจะไม่ใช่ต้นคริสต์มาสธรรมดา แต่มันเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์เท่าเสาไฟฟ้าเลยทุกคนทางนู้นอะ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ตอนนี้ก็ได้วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ใครที่อยากทำกันที่บ้านนะคะ ก็จะมีเอาไม้มาค้ำเป็นสามเหลี่ยม แต่สำหรับโบวี่วันนี้โบวี่จะเอาบันไดพ่อ เอาบันไดพ่อ เอาบันไดพ่อค่ะทุกคน พ่อไม่อยู่เราก็ขโมยบันไดพ่อมาทำเป็นต้นคริสต์มาสเลยนะคะ นี่ ปีนได้ นั่นคือบันไดซ่อนไฟของพ่อนั่นเองนะคะ มาตกแต่งต้นคริสต์มาสมาเลย ก็จะได้ต้นคริสต์มาสยักษ์ทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกัน นี่เดี๋ยวเราก็จะหมุนไปรอบๆนะคะ ตอนนี้ต้นคริสต์มาสเราได้ช่วงปลายแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพันไปเรื่อยๆโบวี่ก็หาซื้อสีเขียวแบบนี้นะ เขียวล้วนแต่ว่ามันหมดนะคะ เราก็เลยเอาเป็นเขียวทองมาแทน นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพันไปเรื่อยๆเลยดีกว่า สีเขียวล้วนหมดแล้ว เราจะเอาเป็นเขียวทองต่อลงมานะคะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะไปฟิตเนสกันเราจะไปฟิตร่างกายนะฮะนี่เลยเราเตรียมนวมไว้แล้วนะครับนี่นวม
วันนี้โบติดธุระไปไม่ได้
ไหม วันนี้โบวี่ทำต้นคริสต์มาสประดิษฐ์จากอะไรดูทุกคนดูไว้ไปดูช่องโบวี่เองแล้วกันนะโบวี่ถ่ายเองเลยนี่ตั้งกล้องถ่าย
นี่
ไปดูช่องโบวี่เจอเลยโบวี่แฟชั่นคนเดียวนะมาวันนี้โบ เราไปออกกำลังกายก่อนนะ
ได้
ฟิตเนส
ไปกับใคร
ไปกับไม้นี่ไงไปชกมวย
ต่อยกับไม้เหรอ
ฟิตเนส
ไม่พอใจอะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่ซ้อมกัน
อ๋อ
ไปก่อนนะโบ
บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ครึ่งต้นแล้ว เป็นไงบ้างคะทุกคนนี่ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวลุยกันต่อเลย พอไหมพอไหม โอเคค่ะทุกคนนี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะเหลือแค่ฐานเป็นไงบ้างต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะทุกคน เห็นไหมนี่ ไปกันต่อ จะพอไหมอ่ะ อุ้ยจะพอไหม เป็นไงบ้างทุกคน ต้นใหญ่มาก นี่ต้นคริสต์มาสจากบันไดช่างนะคะ บันไดพ่อทุกคนเรามาเดินดูรอบๆกัน เดี๋ยวเราจะเอากล่องของขวัญมาตกแต่งกัน ต้นคริสต์มาสของเราก็เสร็จแล้วนะคะโบวี่จะเอานี่เลยสีเงินนี่ไปพันรอบต้นกัน โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน อันนี้โบวี่ก็ซื้อมาตอนแรกมันเป็นรูปพระจันทร์ก็เอามาดัดให้มันเป็นดาวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ด้านบนนะคะของต้นคริสต์มาสมันสูงมากเราต้องไปหาเก้าอี้แล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยมากโอเคเดี๋ยวเราตกแต่งกันต่อค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกของตกแต่งโบวี่ก็เหมาโหลมาเลยมาลุยกัน นี่เสร็จแล้วต้นคริสต์มาส ว้าว ดาวนี่แล้วก็ประดับตกแต่งด้วยกระดิ่งกล่องของขวัญนะคะนี่แล้วก็มีนี่ด้วยอมยิ้มนะ นี่พวงกุญแจนะคะแล้วก็กล่องของขวัญเยอะแยะไปหมดเลย นี่ โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนี่เลยเดี๋ยวเราก็จะมาติดไฟกัน เสร็จแล้วทุกคนนี่พร้อมกับเซนต้านะคะเป็นไงโบวี่ประดับไฟด้วย ระยิบระยับสวยงามมากนะคะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ FC Bowie ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเล็กช่องนี้นะคะก็ฝากติดตามให้โบวี่ด้วยนะคะ Subscribe เลยต้นคริสต์มาสเสร็จแล้ว บ๊ายบาย
ปีใหม่นี้แลกของขวัญกันปะ เดี๋ยวเราไปเป็นของเธอ ส่วนเธอมาเป็นของเรา